นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสัมปจิตชามินาสังสีโม พมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิอาภาพ,าพาวันตุเมมหาปุญโยมหาราโพาพาวันตุเมมิเตพาหุหะติพุทธมะอาอุนมโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระภาสีวิระท,ทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพงเพ่งพ้าพาหาหาลือลือสัมปะจิตชามินาสังซีโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยกขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอาภิอาภาพวันตุเม มหาปุญโยมหาราโพพวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมะอาอุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือ,ลอ สัมปจิตฉามินาสังซีโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพะวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวโหมสัมปะติชามิเพงเพ่ง้า,า้าหาหาลือลือสมปะติตฉามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาพระวันตุเม มหาปุญโยมหาลาโภพ,พวันตุเมมิเตพาหุหะติพุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพงเพ่งภาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังซีโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายนติพมมาจะมหาเทวาอภิอาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมาอาอุนโมพุทธยะวิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปะติชามิเพงเพ่งพ้าภาหาหาลือลือสมปะจิตชามินาสังซีโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิอาภาพ,าพวันตุเม มหาปุญโยมหาลาโภพ,พวันตุเมมิเตพาหุหะติพุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งภาพาหาหาลือลือ สัมปจิตชามินาสังซิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิอาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมาอาอุนโมพุทธยะวิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปะติชามิเพงเพ่งพ้าพาหาหาลือลือสัมปะติามินาสังซีโมพมมาจะมหาเทวาสพเพยกขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิอาภาพ,าพวันตุเม มหาปุญโยมหาราโภพ,พวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือ,ลอ